แนวแนว โอ้ลูก นี่สุดยอดไปเลยเราไม่เคยเล่นเกม Among Us แบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แล้ว นี่ นาย ดูลูกฉันหน่อยสิดูลูกฉันหน่อย ลูกฉันดีไหมล่ะฮะ มันไม่ค่อยดูดีทักเท่าไหร่เลยลูกนายมันน่าเกลียดมาก เฮ้อไอ้น่าเกลียดเลย เฮ้ย นายว่าไงนะ ไม่มีอะไรหรอก เฮ้เฮ้เฮ้ไปกันลูก มันเรียกเราว่าไอ้น่าเกลียด อืม โอ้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 ลูก เราเป็น impostor เราต้องไปจัดการคนใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ผมชอบ impostor ใช่ ลูกชอบ impostor เออ เออโห ลูกหืมสวยจริง ๆ เลยนะเนี่ยอืมโห พ่อก็อยากได้ด่านภูเขาไฟแต่พ่อเผลอไปกดด่านเนี้ย ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เป็น impostor อยู่แล้ว งั้นจัดการอีสีม่วงกันเถอะโอ้นั่นไงสีม่วงเว้ยเราไปจัดการมันเลยนะ เฮ้ย นายจะทำอะไรอ่ะแน่แน่ ไปกันแล้วลูก ไปไปไป จีดจีดจีดโอ้น้ำมันสีแดงแน่นอน โอ้ว่าไงนายว่าไง นายทำอะไรอยู่เหรอ ฉันกำลังมีลูกอยู่นะนี่ลูกฉัน โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น่าจับน่าบีบจัง เออ ฉันอยากบีบนายมากกว่านะ เออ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 ได้สิ เฮ้ย นายจะทำอะไรอ่ะ โอ้ลูกเป็นไก่ย่างเลยดูสิฮะมันจะบีบลูกดีนะที่พ่อช่วยลูกอ่ะ ลูกไม่เป็นไรเลยเหรอฮะ อืม เป็นไก่ย่างเราน่าจะกินนะลูกใช่ไหม หืม อาอย่านะอาไม่ เฮ้เฮ้เฮ้ ยิงมันเลยลูก อ้าวเฮ้ดี เฮ้ โอเคพ่อจะสอนการกินคนนะ กินคนต้องกินอย่างงี้ แล้วก็กินเข้าไป แล้วก็พุ่งออกมา อ่ะทำได้ไหม อ๋อตัวใหญ่เกินไปครับพ่อ โอเค พ่อรู้แล้วว่าลูกตัวเล็ก นั่นแหละลูกทำอย่างนั้นแหละ เออ นั่นแหละทำอย่างนั้นเลย <laughs> ดีมากเลยลูกจัดการมันได้ดีมากเลย เฮ้ยนายเป็น impostor ใช่ไหมฮะ เปลวฮะใช่ นี่ลูก ถ้าจะปิดประตูต้องปิดประตูอย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้วอ๋ออ๋อสวัสดีจ้ะแกรนนี่อ๋อสสวัสดีเจนี่ เธอเป็นไรเหรอ อ๋อนี่ที่นี่ที่ไหน อ๋อนั่นมันลูกเธอเหรอ โอ้น่ารักจัง ใช่ มันน่ารักอยู่แล้วแหละ เจนี่ น่ารักใช่ไหมล่ะ <laughs> ฉันมีของขวัญให้เธอด้วยนะ นี่ อ่ะ ลูกอมจ้ะกับกับกับโอ้น่ารักจัง ใช่ใช่น่ารักมาก ไม่นะพ่อ โอเคเราก็ชนะแล้วลูก ไปเราไปกินไอติมกันเถอะอะ เออลูกไม่ต้องร้องไห้หรอกมันเป็นแค่นี้แหละ เฮ้ยอย่านะลูกบู เออ เออ ผมขอโทษนะพ่อเพราะว่าผมไม่อยากจะทำแบบนี้เลย พ่อทำให้ผมเสียใจเดี๋ยวนะ ลูกคิดว่าพ่อเป็นตัวอันตรายเหรอพ่อเป็นตัวอันตรายตรงไหน รู้ไหมลูกการเป็น impostor มันดีมากพ่อรู้สึกภูมิใจในตัวลูกมากเดี๋ยวพ่อจะพาไปกินไอศครีมกัน ใช่พ่อผมชอบไอศครีมมากกว่าไอ้นี่อีก ฮะเขาอยากได้ไอศครีมมากกว่านั้นเหรอ แต่สบาย อ่านไม่รู้เรื่องไอ้พวกโง่ ฮะฮะอืมเฮ้ยเสียงใครอ่ะ ไม่เจนนี่อย่าทำแบบนี้เจนนี่ โอ้ว่าไงเจอรี่ว่าไงเจนนี่ โอเคมีคนตายใช่ไหมใครตายบอกมาใครตาย เออฉันว่านะต้องเป็นเจนี่แน่ ไม่ใช่ฉันนะฉันไม่ได้เป็นอืมอิวโอ้ what the fuck มันเป็นบ้าชัดๆเลยฉันจะบอกให้ เออนายเป็น impostor หรือเปล่าเจนี่ไม่ใช่เขาแต่เขาต้องเป็นเออเป็นหาอะไร ฮะฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดแต่ ไม่เขาพูดคำหยาบคายใช่เขากำลังพูดคำหยาบคายอยู่ใช่ฉันรู้ฉันกำลังพูดว่าพูดหาอะไรเออรู้แล้วแต่ว่าฉันต้องเป็นเจนี่แน่เจนี่อะไรก็เจนี่อีนั่นไงอืมฉันบอกว่ามาเริ่มกันฉันเตรียมโทรศัพท์มาแล้วนะนี่คือตายเจนี่อ๋อ เงา เฮ้อ <laughs> วี โอเคได้เวลาเช็คแล้ว นี่เจนี่นี่เธอเลือกสีม่วงเหรอสีม่วงมันมาได้ยังไงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเออ อย่างนั้นเลยแล้วโพโพมาได้ยังไงอ่ะ นี่เจนี่เธอเลือก baby เหรอ เออฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดนะแบล็คคูปาก <gasps> อ้านี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> อีพวกโง่ อ้านายเป็นใคร ใช่ ฉันเตรียมรอเธอแล้วนะจ๊ะ เบดี้ เออ ใช่ ฉันรู้แล้วเจนี่ หุบปากไปก่อนเถอะ ฉันร่วมมือกับเจนี่ และฉันบอกว่านายเป็นอะไรของนาย นายไม่ต้องมาเล่าเรื่องเลยไร้สาระอะไรสาระตรงไหนเรา ฉันบอกว่า ฉันกำลังจะทำมาแพ้เลย ฉันอะร่วมมือกับเจนี่ว่าให้เอาซอสมะเขือเทศมาทาหน้าฉันแล้วก็ทำให้เป็น impostor แล้วนายคิดว่าฉันเป็น impostor ฉันก็เป็น impostor ของจริง <laughs> และฉันก็เป็น impostor กับเจนี่ ฉันก็เป็น impostor อยู่แล้ว ฉันเป็นคืออิน โอ้ ไม่นะ เบดี้คือ impostor โอ้ เราทำได้ใช่ไหม หึ เดี๋ยวนะ มันเหลือ impostor หนึ่งคนนะ เธอไม่เข้าใจเหรอ ดิว โอ้ไม่ เราจะทำยังไงดีอ่ะ เออ ทำไมเจนี่ดูแปลกๆแฮะ มองฉันทำไม เราต้องเป็น impostor ด้วยกัน <laughs> ไม่ เจนี่เป็น impostor เราต้องระเบิดยานี้ไอ้นายจะทำอะไร ไม่ทราบกันแน่ มา โอ้ทำฉันเป็นสปาเกตตีเลยเนาะ เย้เราชนะแล้วโธ่ ดีมากเลย <laughs> เราแพ้งั้นเหรอ นี่เป็นความผิดนาย แกรนี่ เป็นความผิดฉันได้ยังไงล่ะ เฮ้ยหยุดเถียงกันได้แล้ว ตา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  เจอศพสีแดง ฮะ มีคนเจอศพงั้นเหรอ อืม ตูมวีวอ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 เออเธอมีไหม ไม่ดีเลย โอเค มีใครทำอะไรบ้างไหม มีสิ มี เออ แล้วเธอทำ quest ไหมล่ะ ฮะ ไม่งั้นเหรอ แต่ฉันเจอศพ ปริง โอ้ นั่นเป็นมีด ฉันเคยเล่นมีดแบบนี้แล้ว แม่ฉันน่ะ ชอบให้ฉันเล่นมีดตลอดเลย โอ้ย โทษ นี่ไม่ใช่เรื่องมีด แต่นี่เรื่องจริง นี่เป็นเรื่องของแม่นาย แม่ฉัน แม่ฉันสวยงั้นเหรอฮะ ไม่ นี่ตอนรูปภาพแม่นายตอนที่ศัลยกรรมมา ฟิว นี่ศัลยกรรม ศัลยกรรม เออแม่ แม่ฉัน ใช่ แม่นาย แล้วจะเป็นอะไรล่ะ แม่นายมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่า แม่นายเซ็กซี่ดีนะ เฮ้ย เซ็กซี่งั้นเหรอ เอานี่มันโป๊เกินไป <laughs> ฉันรู้แล้วว่านายชอบแม่นาย ตอนนั้น นายก็รู้แล้วนี่ ว่าสีฟ้ามันโดนฆ่าแบบไหน มันลูดบัตรลูดบัตรไปมา แล้วมันก็โดนฆ่า เอ๊ะตายเลย แล้วสีแดงก็ตาย สีชมพูโดนฆ่ารอบสอง แล้วสีแดงก็ตายคนที่สาม แล้วยังไงล่ะ ไม่ใช่ฉัน หรือฉันหรือนาย ไม่ใช่ฉัน หุบปากไปเถอะน่า เฮ้ย มันเรื่องมากจริงๆ เอิมนี่มันบลูหรือเปล่าเนี่ย อะ ไม่ใช่บลูเหรอ โธ่ และเป็นใครที่เป็น impostor ล่ะ <laughs> นี่พวกนาย ดูรูปภาพแม่ฉันสนุกไหมล่ะ เอออ้าวอ้าวอ้าว เออเออเออฮะเออเออฉันเป็นสีเขียวเหรอเนี่ย เออโอเค ทำ quest ดีกว่านะ เออ ทำ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันทำไม่ได้อะ เอ้ย ทำไมมันทำไม่ได้ เออฮะอ๋อเฮ้ย เออนายทำ quest อยู่เหรอ ใช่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  แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ อ๋อ ฉันก็มาทำ quest เหมือนกับนายเนี่ยแหละ ฉันขอทำ quest ตรงนู้นหน่อยนะ หลบก่อน เออได้ได้เชิญเลย เออเออ มองฉันทำไม เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย เออฮะ สงสัยจะไม่มี impostor นะ โอ้โห ตรงนั้นหยิกหยักหยิกหยักด้วย เออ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 มองฉันทำไม เออเออไม่มี ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย น่ากลัวไอ้พวกนี้ ฮะ สแกนตัวได้ไหมเนี่ย ขอสแกนตัวหน่อยก็แล้วกัน อ่ะ อีทำไมมันทำไม่ได้ ทำไม เออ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 ไฟดับมาจากไหนไม่ได้จ่ายค่าไฟ เออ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 ใครมาใครมา เอ๊ะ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 เออเออวิ่งหนีวิ่งหนีมาถือมีดด้วย เอ๊ะเอ๊ะไม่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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคน ช่วยด้วย ฮะ โอ้ โอ้ว่าไง ว่าไง นายเป็นไรอ่ะเหมือนกับนายปวดขี้เลยอ่ะ หืม ฉันดีฉันดีฉันไม่ได้ปวดขี้ อืมหน้านายน่าสงสัยเหมือนกับ ปวดขี้เลยนะ นายเป็นอะไร งั้นฉันขอทำ quest ก็แล้วกันนะ แล้วนายอยู่ที่นี่หรือเปล่าอยู่ที่นี่มานานแล้วเฮ้ยนาย ถามแปลก ฉันก็ถามแปลกดีเลย เออนั่นมันสีฟ้าฉันจะจับตามองเอาไว้ เออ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 เฮ้ยเฮ้ยเออเอออ่ามันมาอีกแล้วมันมามาเออเอออ้าสีฟ้า ไม่ต้อง report เออไม่นะ ใครทำกันแน่วะ นี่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 นายต้องเป็นแน่นอน เพราะว่านายฆ่าสีฟ้า ฉันเห็นนาย และนายก็มองไม่ไม่ไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉัน แล้วนายอยู่กับสีฟ้าใช่ไหมล่ะ ออกไปเลยออกไปออกไป เดี๋ยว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 นี่ไม่ใช่สีเขียวนะ ถ้าสีเขียวมันทำมันจะเป็นยังไงล่ะ ใช่ใช่ตบมือให้เลยตบมือใช่ใช่มันไม่ใช่ฉันหรอกมันไม่ใช่ฉันเออใช่ใช่ใช่หน้ามันจะเป็นสีเขียวนะไปไปไปทำ quest เลยสีเขียว ได้เลยเฮ้ย ขอบใจสีน้ำเงินมากเลย เฮ้ย เออเออ คิวการ์ดหายไปไหนเนี่ย เออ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  เฮ้ยไฟดับเฮ้ยมันมันต้องมาอีกแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดอ้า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 ไม่ไม่จะขี้แตกอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ได้อันขี้มาตั้งนานเสียงใครอ่ะอ้าอ้าอ้า สีสีเหลืองอะไรมาเรียกฉันทำไมฮะอี impostor อีฉันจะฆ่านายโอ้อย่ามาเออเออ นี่นาย เฮ้ยอย่าทำฉันนายเอามือออกไปเลยฉันจะบอกอะไรฉันจะ หยุดอยู่นิ่งๆมองดูสีน้ำตาลสิ อะไรอ่ะนั่นแหละคือวิธีของนายอ่ะเอามีดไป แล้วก็จัดการมันซะ เชือดคอมันเลยนะ โอเค ฆ่ามันซะ ต้องฆ่ามันต้องต้องฆ่ามันฆ่ามัน ขอโทษทีขอโทษทีนะสีน้ำตาลเฮ้ยอย่านะ